กำลังขึ้นแล้วนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่เมือง อัฟเฟเดนเหรอ
Na 500 meter,
อัฟเฟเดนนะ คิด ว่านะ
ga links op de rotonde,
เรามาที่วัด
tweede afslag,
อัฟเดนนี่ไง
อัฟเฟเดนใช่ไหมอัฟเฟเดน
อัฟเดนโอเค
มา
มีใครมาด้วยคะวันนี้
มีใครมาด้วยคะ
สวัสดีค่ะ หัวหน้าคะ
หัวหน้า
ตื่นยังนะคะ หัวหน้า
เรามางานอะไรกันคะวันนี้ งานอะไรนะคะวันนี้
เหมือนยกช่อฟ้าใช่ไหม
ยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้าโอเค
วัดเนเธอร์แลนด์
ยกช่อฟ้าที่วัดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาร่วมบุญนะคะ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณอ้อยพาดูบรรยากาศนิดนึงก็กำลังจะถึงแล้วนะคะ
Ga
อีก
ประมาณ1 กิโลเมตรค่ะ
1 กิโลอัฟเฟอร์เดน
อัฟเรเดน ไม่เอาเฉียงยากนะอัฟเรเดนนะ นี่เลยนี่หมู่บ้านนี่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 หมู่บ้านก็
นี่ไงไทยอัฟเฟอร์เดน อัฟเฟอร์เดนใช่ไหม
อัฟเรเดนโอเค ไปเลย อีกประมาณ700 เมตรเนาะ นี่หมู่บ้านเขาน่ารักนะ
เนาะ
เนี่ย
ดูอุ้ย
นี่มีบอนนี่
มาแคะมาแคะ
บอนนี่บอนนี่ค่ะ
นี่
บอนนี่เคยไปเล่นเยอะ
จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วนี่ ไปเลยนี่ค่ะ
Na 200 meter,
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ Bestemming bereikt แล้ว
bestemming bereikt aan de rechterkant.
แปลว่า
ถึงแล้วค่ะ
ถึงจุดหมายแล้ว
ถึงจุดหมายปลายทาง
ขณะนี้
ท่านกำลังชมรายการ
เรา กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
จุดหมายปลายทางเห็นไหมคะ
อีก 90 เมตรข้างหน้านี้
เสื้อสีขาวๆค่ะ
เรา
Bereikt aan de rechterkant.
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ้าว
ฮัลโหลมันนี
ฮัลโหล
่
Goedemorgen.
Goedemorgen. Waar kunnen wij auto parkeren alsjeblieft?
Hier de straat links in gaat.
อันนี้เมริก
Ja.
Nee, niet recht.
Nee, maar
โอเค
Oké.
oké, merci.
จ้ะต้นจาตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่วัดกันนะคะ ไปเลย
ค่ะ โอเคไปเลย มากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะสาวน้อย
สาวน้อย
คนสวย คนสวย สบายดีไหมคะคุณป้า คุณพี่สบายดีไหมคะ เป็นยังไงคะวันนี้มาไกลไหมคะขับใช้เวลาเดินทางนานไหมคะ
เกือบ2 ชั่วโมงนะ
เกือบ2 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็มา ใกล้จะถึงวัด แล้วนะคะ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะคะ
ขนม
ซึ่งวัดนี้เนี่ย เมื่อก่อนเขาเป็นโบสถ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นโบสถ์คริสต์แล้วเป็นโบสถ์เก่าแก่ด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะโบสถ์สวยงามมากเลย Goedemorgen นี่ว้าว ว้าวว้าวว้าว งาม จะเข้าโบสถ์เราก็มาขอแวบเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ เอ้ยอันนี้เราต้องเอาข้าวครัวก่อน
เรามาในระยะทางใช่เราเอาข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้ม
ไปให้เขาที่ในครัวก่อนนะคะ ไปด้านหลังเลย ถือโอกาสเข้าห้องน้ำด้วยเนาะ
ห้องน้ำที่ไหนเอ๊ะ ด้านหลังอันนี้ออกได้ใช่ไหม
เข้าได้ไหมแค่นั้นเลย น่าจะได้นะ
เพื่อความแน่ใจเอ้ยแต่ที่แน่ๆครัวอยู่ตรงนี้
ใช่
เราต้องฝากเขาไหม
ใช่เราให้เขาจัดให้
เอ๋สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรามาตีท้ายครัว พอดีหนูทำข้าวต้มอะค่ะก็เลยอยากจะฝากถวายหลวงพี่ได้ไหมคะ ค่ะข้าวต้มมัดค่ะสาธุค่ะ
มา สวัสดี สวัสดีค่ะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง ในครัวนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือเราบุกครัวก่อนอันดับแรก
ท้ายครัวค่ะ
เราตีท้ายครัว
เราเป็นคนตีท้าย
ของหวานก็มีเต่าทึนน้ำขิง
โอ
เพราะว่าเป็นอาหารภัตตาคาร
้ โอ้นี่ค่ะ
แล้วก็กินเพื่อสุขภาพ
จากเชฟ Five Star Restaurant เลยนะคะนี่โอเคไป
เราไปทางนี้ก็ได้
<laughs> ไปทางนี้น่าง่ายกว่า
ไปทางนี้เหรอ
โอเค อ่ะเราตีท้ายครัวเสร็จแล้วใช่ไหมคุณอ้อย เราก็ออกท้ายครัว <laughs> มีความสุข
คนชอบตีท้ายครัว
ตอนนี้เราจะไปที่พิธีใช่ไหมคะ
ไปดูว่าเขาเตรียมงานมีอะไรมั่งเนาะ
ศูนย์กลางพิธี ใช่ไหม
เรายังไม่ไป
นี่ค่ะ โอ้โห
นี่เลย
นี่โอ
ถ่ายรูปนี่ค่ะ
้ ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญ เขามาถึงกันนานแล้วใช่ไหม
มาถึงเมื่อกี้เหมือนกันค่ะ
เข้าห้องน้ำตายแล้วเขา
แอลกอฮอล์เจลก่อนใช่ไหมคะ
แล้วลงทะเบียนนะคะ
ลงทะเบียนด้วยใช่ไหมคะ
ที่รองเท้าเปลี่ยนอยู่ทางไหน
โอเคค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านในโอ้สวยงาม สวยงามสวยงาม
อุ้ยอีเหรออุ้ยโทษที หน้าแตกเลยปล่อยไก่
ไม่น่าแตกแปลว่าสวยขึ้นพี่จำไม่ได้
พี่เห็นนี่พี่เลยนึกจะอ้ออีทแน่นอน
<laughs> นี่เราก็ไปที่
แล้วหนูจะฝากล็อกเกอร์ได้นะ
เปลี่ยนรองเท้าใช่ไหมอ๋อเราก็จะไปหาพื้นที่นั่งนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยววันหลัง
สวัสดีค่ะโอ้โหท่านประธานท่านประธานท่านประธาน
ขอบใจ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ คณะประธาน แรกค่ะจะเป็นคณะประธานรองบรมฉัตรเศรษฐีนะคะ ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นสิริมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญค่ะ ที่ประธานรองเดินเข้ามาศูนย์กลางพิธีนะคะก็ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญที่นั่งอยู่ด้านในศูนย์กลาง
ตอนนี้เจ้าภาพ ที่มา ร่วมพิธีก็กำลัง เดินเข้ามาในงานแล้วนะคะ เจ้าภาพเยอะมากเลย
ค่ะแล้วก็คณะประธานนะคะก็
จวบบัดนี้ดังมณี หอ ลันดา สิ้นวินเตอร์นาโพเจ้า ที่เต้าคาย
ดังๆอย่างต่อเนื่องต้อนรับคณะประธานเอกค่ะ นะคะได้ ทอดสายตามาที่ท่านประธานคณะสงฆ์แล้วก็องค์พระประธานค่ะเก็บภาพอันงดงาม ทั้งหมดเหล่านี้นะคะไว้ในศูนย์กลางใจของเรานะคะ
ธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สิริสิขะระตะเตจันตลิเข วิมา นี ทีเป รเท จะคาเม ตรุวนะ คะเน เหะ วัตุม หิเข เต
ตอนนี้เราก็ออกมาจากพิธีแล้วใช่ไหมคุณอ้อย เรามีความรวดเร็วสูงมากเลยเพราะเรารู้งานมากเลย
ใช่ เรารู้งานมาก
เพราะว่าเราจะไป
ท้องมันร้อง
รับประทาน <laughs> แล้วเราก็ รู้พื้นที่
ใช่ค่ะ
เราตีท้ายครัวเรามาหลังครัวเลยใช่ไหมเราไปดูนะคะว่า เราจะมีอะไรทานบ้าง
ใช่
นะคะ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเดินไปไหน
ขึ้นไปทางนี้ก็ได้นะ
ได้ใช่ไหมคะ เดินไปทางนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็น แหล่งอาหาร โอ้โห เราโคตรรวดเร็วเลยอ่ะ เราแบบรวดเร็วมาก
เราไปนั่งตรงนู้นได้หรือเปล่า
บรรยากาศ
ได้เลยป่ะ นี่หมูทอด
หยิบเลยหยิบ
ได้เลย
เปิดพระอบโอ้ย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 
หอมแล้วอ่ะ
โอ้ยอยากได้อยากได้
ส้ม
เดี๋ยวไปเอา
เอาไหนอันนี้เหรอ
เอาข้าวข้าว
เอาข้าว
โอเคอัน
นี่นะ
โอเค
เขากินไม่ค่อยเป็นนะ
ขิงนิดนึง
กินเยอะ
โอเค
ไข่ดาวไหม
ฮะเอา นู่นนู่นเยอะแยะเลยหยิบเอา คนละอันโอ้โหอาหารเยอะแยะเลยค่ะดูสิคะ
คนละอัน คนละอันนะ
ใช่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 
หลายๆอันก็ได้ค่ะ
อาเจออันนี้คืออะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวย
โอ้
กระดาษค่ะ
กระดาษเหรอ
อันนี้ก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็อร่อย มันเป็น
อันนี้คือ ข้าว
หมูทอด
หมูทอดไข่ต้ม
อันนี้ผัดพริก
โอ้โห น่ากินมาก
อันนี้นะอร่อย อันนี้
อันนี้คืออะไรบอกก่อน
เป็นปลาค่ะ
ปลาเหรอปลาเอาขนมไหมขนมขนม โอ้แบบละลานตามากเลยค่ะ ของกิน โอ้เยอะแยะมากเลย ขนมชั้น ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เราแบบว่าความเร็วสูงมากความเร็วสูงจริงๆ
พี่สะใภ้เรา
เด็กวัดนะคะเด็กวัดเบลเยียม เด็กวัดเบลเยียมมาถึงเนเธอร์แลนด์เลย วันนี้เป็นผู้ใหญ่วัดใช่ไหมอ๋อโตแล้วใช่ไหม คุณอ้อย
ก็ไม่เยอะ
กินคนเดียวเลยเหรอ
ไม่ มีเพื่อนมาด้วยค่ะ
คุณอ้อยอ๋อ
เอาเนี่ยเพื่อนเรา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนมาจากเยอรมันนะคะโอ้โหโอ้โห ไม่เป็นไรเขาทำไว้ให้ห่ออยู่แล้ว ไม่เป็นไรดูของเขาก่อน จากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเจอกัลยาณมิตรจากเบลเยียมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปข้างหน้าดีไหมคะเดี๋ยวพาชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่จีพาชม พาชมโหนี่โบสถ์แบบโบสถ์เก่าแก่มากเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มาก โห เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ก็เขาเจ้าหน้าที่กำลังจะเตรียม ชื่ออะไรนะคุณอ้อย
อัครสุวรรณฉัตร
ดูข้างในเราอยากเข้าไปดูข้างในตอนที่ยังไม่มีคนเนาะ
อยากเข้าไปไหม โอเค
ไป นี่ค่ะยอดฉัตรที่
เนี่ยที่เป็นมายังไงบ้างนะคะ
เขาจะ
ว่าเขาทำไมถึงแบบ
นำไปประดิษฐาน
นี้
ค่ะ
ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวก็เอา พระอะไรนะพระบรม
พระบรมสารีริกธาตุใช่ไหม
สารีริกธาตุเอาใส่จ้ะ
นี่เรียกว่าอะไรคะคุณอ้อยที่เราจะนำไปประดิษฐานเนี่ย
สุวรรณฉัตร
อัคร
อัคร
สุวรรณฉัตรสวรรค์ซึ่งมีอยู่6 ชั้น
สุวรรณฉัตร สวรรค์ ซึ่ง มีอยู่6 ชั้นนะคะ
ใช่ไหมเป็นเหมือน
เป็นเหมือนศูนย์กลางของ
ศูนย์กลาง
จักรวาล
ของจักรวาลเลยที่ เนี่ยค่ะตอนนี้พระอาจารย์ ก็มาคอยดูเพื่อที่จะ นำ สู่ยอดโบสถ์นะคะ เขาก็เตรียม พร้อมที่จะ อัญเชิญ ค่ะตอนนี้เขาก็ มี เครนที่เตรียมจะยก มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เครน ที่จะยกนะคะชื่อว่า อัคร สุวรรณฉัตร สวรรค์นี่ กำลังขึ้นแล้วนะคะ โอ้ มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจนะคะ มาดูเพราะว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ประจำเมืองนี้ด้วยนะคะ มีความเก่าแก่ถึงกว่า 130 ปีเลยใช่ไหมคะ 132 ปีนะคะ โบสถ์หลังนี้เก่าแก่ ที่จะแบบใส่ไปตรงไหนใช่ไหม ระดับเนาะฝีมือเนาะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ว้าว งดงาม เสร็จแล้วค่ะ ว้าว สาธุสาธุ ก็ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ บุญทุกบุญที่ไฟฟ้าได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ที่มาติดตาม YouTube ช่อง Eidsy Easy นะคะ ได้บุญกับปลายฟ้าด้วยกันทุกท่านนะคะ ชาวบ้านมาให้ความสนใจมากๆ สองท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ที่กำลังถือกล้องนี้คือเป็นผู้ออกแบบนะคะ แล้วก็ด้านขวานี้ก็จะเป็น ผู้ที่ก่อสร้างนะคะ สร้าง ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศงานบุญนะคะ ยกช่อฟ้า อัครสุวรรณฉัตรสวรรค์นะคะ ก็ขอเอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ให้ได้บุญร่วมกับปลายฟ้านะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Eidsy Easy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะะ
ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติเป็นสุขที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตร ทีมวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ทุกคนด้วยนะคะ
สาธุ อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ เราเจอกันงานบุญกฐินนะคะ
นะคะ